สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะครับ อันนี้ฝน กำลังใกล้จะหยุดตกนะครับลินๆนิดนึงครับ ให้มาดูน้องลำพูนนะครับน้องเล็กครับ นี่นะครับ ขุด สระนะครับจะให้ผมเลี้ยงปลาหรือไงครับนี่ จะให้พ่อเลี้ยงปลาแล้วครับน้องลำพูนครับ ชอบมากเลยนะครับนี่ ลึกอยู่นะครับนี่ สงสัยจะให้เลี้ยงปลานะครับน้องลำพูนนี่ ดู ครับเล่นใหญ่เลยนะครับ ชอบมากเลยครับโคลน ครับนี่ แมคโครนะครับนี่แมคโครคันเล็กครับ แมคโครรุ่นนี้ไม่เปลืองน้ำมันนะครับ เปลืองแต่หญ้ากับอ้อยครับนี่ แม่ท่านใดสนใจ อยากจะขุดสระขุดบ่ออะไรก็ติดต่อได้นะครับ คิดไม่แพงครับ ซื้อแต่อ้อยกับกล้วยให้กินก็พอแล้วครับ แมคโครรุ่นนี้นะครับนี่ โอ้ ขุดสระนี้ก็ลึกอยู่นะครับนี่ เอามาถมไว้เท่าไหร่ก็ เล่นเหมือนเดิมนะครับเอาดินมาถมไว้เท่าไหร่ก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยปล่อยให้เขาเล่นเลยครับตามสบายเลยครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับนี่ก็จะขุดเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะครับช้างนะครับ ขุดเล่นดินเล่นโคลนนะครับตามธรรมชาติเขาครับ จะขุดหลุมให้เลี้ยงปลาแล้วครับขุดบ่อให้เลี้ยงปลาแล้วครับน้องลำพูน สงสัยจะต้องซื้อปลามาปล่อยแล้วนะครับ ครับมีสายลุงด้วยครับ มีบ่อน้ำส่วนตัวนะครับน้องลำพูนครับ หาดินมาถมไว้เท่าไหร่ก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่หลักตรงนี้ก็จะผูกน้องเฉพาะตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางคืนก็ผูกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าแฉะมากครับตรงนี้ครับ ครับ ดูนะครับ สภาพดูไม่ได้เลยครับ ดูพี่บุญมีนะครับ จะเอาเหมือนกันนะครับ พี่บุญมีนี่ ทำอะไรครับ สายโยกครับ สายโยก ก็จะเอามาถูตัวเขานะครับ ครับ คันนะครับ เอาเชือกถูถูคอนะครับ คันครับ ครับ ใหญ่มากครับ สระน้ำใหญ่มากครับ น้องลำพูน แม่ท่านใดสนใจจะขุดสระขุดอะไรก็ติดต่อได้นะครับ <laughs> ค่าตัวไม่แพงครับ ขอแค่อ้อยกับหญ้าก็พอแล้วครับ ดูพี่บุญมีนะครับ พี่ใหญ่นะครับ เล่นตะโคลนครับ น้ำก็ไม่ไหล เอาดินมานะครับเอาดินมาถูตัวเองนะครับ น้องลำพูน ดูปีบุญมีครับ ยืนโยกสวยๆเลยครับ ขุดดินมาก็จะมาถูตัวมาทาตัวนะครับ นี่ครับ วิธีการขุดของเขานะครับ ฉลาดมากๆครับ ครับขุดแล้วครับขุดแล้วครับได้ดินขึ้นมาไหมครับ ได้มาแล้วครับ หาดินมาถมไว้เท่าไหร่ก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ เราไปดูคุณยายฟ้าใสกันนะครับ นี่นะครับ คุณยายจะเล่นดินกับเขาไหมครับ โอ้ คุณยายไม่เล่นเลยครับ คุณยายเป็นช้างที่สะอาดนะครับ วันนี้ โอ้ ท้องอ้วนเลยครับ ได้กินอาหารของหวานจากแม่แม่ FC นะครับ วันนี้ครับ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยมาอุดหนุนผลไม้ของเรานะครับ นี่ครับ ถึงจะตกงานยังไงเราก็ยังเลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดีเหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยให้เขาอดนะครับ ถึงจะไม่ได้ทำงานก็ตามนะครับ ก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอ้